สวัสดีครับพี่น้องครับ เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปนะครับว่าการอ่านเนี่ยมันจะพัฒนาสมองของ คนเราโดยเฉพาะยิ่งเด็กๆเนี่ยได้มากกว่าการที่เราจะดูภาพเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าสื่อเคลื่อนไหวอะไรต่างๆอันนี้คงไม่ต้อง พิสูจน์ด้วยงานวิจัยอะไรอีกเพราะว่ามันมีเป็นร้อยเลยนะฮะก็พี่น้องสามารถจะเข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะไปพิมพ์เข้าไปแล้วเอาอันไหนมาพิสูจน์ก็ได้แต่โดยทั่วไปแล้วเราก็รับทราบกันดีว่าการที่เราจะสอนให้เด็กเนี่ยอ่านรู้จักอ่านก่อนเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยมีจินตนาการแล้วก็มีความสามารถในการนึกคิดเนี่ยได้ดีกว่าเด็กที่เติบโตมาพร้อมกับภาพเคลื่อนไหวหรือการได้ดูแต่สื่อวิดีโอเพียงอย่างเดียวหรือดูสื่อวิดีโอเป็นหลัก สิ่งนี้มันมันมันสะท้อนอยู่ในพระคัมภีร์ด้วยเช่นกันและตอนนี้วันนี้ครับที่เราจะดูด้วยกันเนี่ยเราก็พบว่าหนึ่งในสิ่งที่พระเยซูคริสต์อยากจะให้เราได้จดจ่อเนี่ยก็คือเรื่องของการได้อ่านและก็การได้จดจ่ออยู่กับถ้อยคำ ที่พระองค์ ได้ทรงประทานให้กับพวกเขานะในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นตรีเอกานุภาพด้วยพระองค์ก็ทรงดลใจให้คนเหล่านี้เนี่ยผู้ผู้เผยพระวจนะเหล่านี้เนี่ยได้ เขียนพระคำของพระองค์ขึ้นมาก่อนแล้วนะครับและถ้าเกิดว่าเขาจดจ่ออยู่ในพระคำของพระองค์เนี่ยเขาจะได้พบกับสิ่งที่มันมากกว่าสิ่งที่เขาได้สัมผัสแต่ต้องได้เพียงอย่างเดียวนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวของสาวกสองคนครับที่ เขาอยู่ในสภาพที่ ท้อถอยหดหู่แล้วก็อาจจะบอกว่าขมขื่นอยู่ก็ว่าได้เพราะว่า เขาคาดหวังบางสิ่งบางอย่างจากพระเยซูคริสต์แต่ว่า ความคาดหวังนั้นเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับแผนการของพระเยซูคริสต์เอง เหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นในวันที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วก็ในช่วงเช้าเนี่ยก็มี ผู้หญิงสองสามคนนะครับไปที่ ปากอุโมงค์แล้วก็ไม่ได้พบกับพระศพของพระเยซูคริสต์อุโมงค์เปิดอยู่ครับเพื่อจะให้เขาเข้าไปดูแต่เขาไม่ได้พบศพของพระเยซูคริสต์เพราะพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายก่อนหน้านั้นแล้วหลังจากนั้นก็ปรากฏว่ามีสาวกอีกสองคนนะครับสาวกในบรรดาสิบสองคนเนี่ย สองคนในสองคนในสิบสองคนเนี่ยเขาวิ่งไปดูแล้วก็ไม่ได้พบ พระศพของพระเยซูคริสต์เช่นกันเพราะทรงเป็นทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว เราพบว่าพระเยซูคริสต์ก็ปรากฏกับผู้หญิงสองสามคนก่อนหน้านั้นนะครับนะแต่ก็ พระองค์ทรงเลือกที่จะปรากฏกับบางคนในบางที่บางแห่งเท่านั้น คำถามก็คือทำไมพระองค์จึงไม่ได้ปรากฏกับเขาอยู่ตลอดเวลาทำไมพระองค์ต้องปรากฏบางที่บางแห่งเดี๋ยววันนี้เราจะดูด้วยกันครับมันจะชัดเจนยิ่งกว่านั้นอีกเมื่อพระองค์ทรง ปิดบังซ่อน ปิดปิดบังดวงตาของคนที่กำลังอยู่ข้างๆพระองค์ด้วยซ้ำไปเราดูด้วยกันในพระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบสี่ นะข้อสิบสามขึ้นมาบอกว่าในวันนั้นเองมีสาวกสองคนเดินทางไปหมู่บ้านเอมมาอูส ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตร เขาสนทนากันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในวันนั้นเองหมายถึงยังเป็นวันอาทิตย์อยู่เลยที่พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว แต่สองคนนี้ก็ยัง ยังรู้สึกประหลาดใจยังรู้สึกงงกับสิ่งที่คนนั้นพูดนี้คนนี้พูดงั้น แล้วก็คนนั้นก็เหมือนกับว่ายืนยันจริงๆว่าได้พบพระเยซูแต่ตัวเขาสองคนยังไม่ได้พบยังไม่ได้เจอ และเขาก็เดินทางไปหมู่บ้านเอมมาอุสซึ่งอยู่ห่างไปสิบเอ็ดกิโลเนี่ยนะครับ มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นบ้านเขาไหมหรือน่าจะเป็นที่พักพิงสำหรับเขา เอ่ออันเป็นญาติเขาไหมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้เขาจะไปนอนที่นั่นแน่ๆเพราะว่าความเป็นช่วงเย็นแล้วครับจนตอนที่เขาเดินไปเนี่ยก็น่าจะประมาณบ่ายๆและคล้อยๆแล้วเพราะเรารู้ว่าสิบเอ็ดกิโลเมตรเนี่ย เอ่อปกติพี่น้องเดินถ้าเดินสิบเอ็ดกิโลเมตรจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ บางท่านบอกถามไปก็เท่านั้นสองกิโลฉันยังไม่เดินเลย <laughs> ยังเรียกมอเตอร์ไซค์อยู่เลยจะไปพูดอะไรสิบเอ็ดกิโลเมตรเอาแค่กิโลเดียวเนี่ยกิโลเดียวเราใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับสักสิบถึงสิบห้านาทีนะเอาเอาประมาณว่าถ้า หนึ่งกิโลเดินสักสิบนาทีเนี่ยสิบเอ็ดกิโลเมตรก็ประมาณสักเกือบสองชั่วสองชั่วโมงนิดๆแล้วกัน เราก็คิดในใจทดไว้ก่อนว่าเขาใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเดี๋ยวมันต้องมีขึ้นลงขึ้นลงภูมิประเทศในการเดินมันไม่ราบเรียบนะครับ ภายในสองชั่วโมงกว่าๆเนี่ยเขาก็มีเวลามากพอที่จะคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เฉพาะในวันอาทิตย์เท่านั้น แต่ เราดูต่อไปเขาก็จะพบว่า เขาเขากำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการที่พระเยซูคริสต์เนี่ย ทรงเป็น สิ่งที่พวกเขาเป็นผู้ที่เขาคาดหวัง โทษครับ กดแล้วมันเลยขอช่วยกลับให้ผมหน่อย <laughs> มันไม่มีปุ่มกลับ ขอบคุณมากครับโอเค ขณะที่พวกเขากำลังสนทนาซักถามกันอยู่นะครับพระเยซูคริสต์ก็เสด็จเข้ามาใกล้ แล้วก็ เดินไปกับพวกเขา แต่ตาของเขาทั้งสองถูกปิดกั้นทำให้จำพระองค์ไม่ได้ อ่านถึงตรงนี้แล้วเรารู้สึกไงครับ เราอาจจะรู้สึกว่าแล้วทำอย่างนั้นทำไม ทำไมไม่ปล่อยให้เขาเห็นพระองค์ไปเลยเขาจะได้ตื่นเต้นดีใจและเขาจะได้มีความหวังเขาจะได้ ไม่สงสัยอีกต่อไปจะได้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกว่ามั่นใจว่าพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว แต่ก็อย่างที่ว่าครับถ้าเกิดสมมุติว่า เดี๋ยวถ้าพี่น้องอ่านต่อไปพี่น้องก็จะพบว่าพระองค์ก็เปิดเผยพระองค์ในทีหลังนะครับแต่ว่าในตอนนี้พระองค์ยังไม่เปิดเผยพระองค์เอง แต่แต่ก่อนที่จะเปิดเผยพระองค์เองเนี่ยพระองค์ก็ให้เขาเนี่ยได้ทบทวนสิ่งที่อยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์อยู่ในพระคัมภีร์ของคนคนยิวในวัยในเวลานั้นก่อนนะตอนนี้ยังไม่ครบหกสิบหกเล่มแต่ว่าให้ทบทวนสิ่งที่อยู่ในโตราหรือสิ่งที่อยู่ใน พระคัมภีร์ ฉบับที่คนยิวเขาอ่านกันเนี่ยนะครับว่ามีคำพยากรณ์เกี่ยวกับพระเมสสิยาเนี่ยว่าอย่างไรบ้าง นะครับ ทำให้ในเวลานี้ตามเขาถูกปิดไปก่อนเพื่ออะไรเพื่อว่า เขาจะได้ไม่จดจ่ออยู่กับคนที่พูด แต่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ได้อ่านได้ค้นคว้าอย่างแท้จริง สมมุติว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยไม่ได้ปิดบังตาเขาไว้แต่เปิดเผยพระองค์เองเลยเราว่าเนี่ยพระเยซูมาแล้วเราก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับคำพยากรณ์ทั้งหมดให้ฟัง ถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกไงครับ เชื่อมากหรือเชื่อน้อย ถ้าเป็นผมผมเชื่อหมดเลยไม่ใช่เชื่อมากเชื่อน้อยอ่ะถ้าพระเยซูคริสต์พูดทำไมผมจะไม่เชื่อใช่ไหมครับก็ต้องเชื่อหมดเลย แต่ผมเชื่อเพราะอะไรครับ เพราะบุคคล อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่ได้ยินได้ฟังคือใจผมเนี่ยมันมันชวนไปสู่ การรับรู้ว่า ทุกอย่างที่พูดจะต้องจริงเท่านั้นผมไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าคนที่พูดเนี่ยเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ มันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยหลังจากนี้ถ้าคนอื่นพูดจะเป็นไงครับ มันก็จะอ้าวเราตกลงเราจะจดจ่ออยู่กับเราจะจดจ่ออยู่กับ คนที่พูดหรือคุณสมบัติของคนที่พูดหรือเราควรจะจดจ่ออยู่ความจริงที่เราได้อ่านได้เห็นได้รับรู้ พระเยซูคริสต์กำลังสอนเขาให้จดจ่ออยู่กับความจริงที่เขาได้รับรู้ในพระคัมภีร์ในพระคำของพระเจ้ามากกว่าเพียงแค่จดจ่ออยู่กับคนที่พูด เพราะในอนาคตพระเยซูคริสต์จะไม่ใช่คนที่พูดกับเขา ในอนาคตจะมีคนอื่นมาพูดกับเขาในอนาคตเขาจะต้องเรียนรู้จากคนอื่น และถึงเวลานั้นเนี่ยเขาไม่ควรจะไปจดจ่ออยู่กับคนที่พูดว่าเป็นใครทำอะไรมาจากไหนมีคุณสมบัติอย่างไรแต่เขาควรจะจดจ่อไปที่ความจริงที่ได้ยินได้ฟัง แล้วก็คิดตามว่าใช่หรือเปล่า เขาจะได้มี จิตวินิจฉัยจิตวิเคราะห์อย่างแท้จริงนะแต่ถ้าพระเยซูคริสต์ปรากฏตัวปั๊บเขาก็ทิ้งจิตวินิจฉัยแล้วครับเพราะเขาเขาก็รู้สึกว่าต้องเชื่อแน่นอนใช่ไหมครับนะพระองค์ อยากจะฝึกจิตใจเขาแบบนั้นก่อนว่าจงจดจ่อไปสิ่งที่จงจดจ่อไปหาความจริงมากกว่าเพียงแค่คนที่พูดความจริงเท่านั้นนะคือความจริงเนี่ย ไม่ว่าใครจะพูดเนี่ยมันก็ยังเป็นความจริงอยู่เสมอจริงไหมครับพี่น้อง ความจริงเนี่ยไม่ว่าใครจะพูดมันก็เป็นความจริงอยู่เสมอ แต่บางครั้งเราก็รู้สึกว่า ต้องพูดอย่างนี้ว่าบางครั้งเราก็รู้สึกว่าดื้อกับความจริงเพียงเพราะว่าคนที่พูดเนี่ยเป็นคนที่เราไม่ชอบ เคยเจอไหมครับพี่น้องอ๋อแน่นอนที่สุด <laughs> บางครั้งใจเราก็ดื้อกับสิ่งนั้นเพราะว่าเราทั้งทั้งที่เรารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจริงและสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราควรจะนำไปปฏิบัติ แต่ถ้าเรามีอคติต่อคนที่เราพูด เราก็จะมักจะรู้สึกว่าไม่อยากจะไปทำตามในสิ่งที่เขาพูดเพราะเราต้องการจะเอาชนะเขาหรือเราต้องการที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เก่งกาจสามารถหรือมีอำนาจเหนือเราอะไรก็แล้วแต่มันก็ทำให้เราเบี่ยงเบนไปจากการที่เราจะนำความจริงไปใช้ ใช่ไหมครับในในด้านกลับกันเนี่ยถ้าคนที่พูดเนี่ยเป็นคนที่ดูดีมีฐานะเป็นคนที่พูดจาหว่านล้อมได้ดีเป็นคนที่ชวนลงทุนได้ดีเออไม่เกี่ยวหมายความว่าเป็นคนที่เรียนสูงมาเป็นคนที่มีอะไรดีทั้งหลายเนี่ย เราก็เราก็พอพอเราจดจ่อไปที่บุคคลปั๊บไม่ว่าสิ่งที่เขาพูดมันจะจริงหรือไม่จริงอ่ะเราก็เชื่อไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อันนั้นมันอันตรายด้วยซ้ำไปพระเยซูคริสต์จึงบอกเขาว่าอย่าเพิ่งมองมาที่คนที่พูดจงจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ได้ยินได้ฟังและสิ่งที่ตัวเองค้นคว้ามามากกว่านะ เขาจึงถูกปิดกั้นตาไว้ก่อนในเวลานี้เท่านั้นนะเพื่อเขาจะไม่พึ่งพาสิ่งที่มองเห็น ข้อสิบเจ็ดครับพระองค์ตรัสกับเขาทั้งสองว่าระหว่างที่เดินมานี่อ่ะระหว่างที่เดินมาเนี่ยท่านโต้ตอบกันเรื่องอะไร พระเยซูก็ถามง่ายๆครับแต่กี้คุยกันเรื่องอะไร เขาก็หยุดยืนหน้าตาโศกเศร้าโอ้โหถึงขั้นแบบ ชะงักอะครับนะ ไม่เชื่อหูตัวเองว่าคุณถามงี้ได้ไงอะไรประมาณนั้นนะฮะนะเขาก็หยุดยืนแล้วก็หน้าตาโศกเศร้า แล้วก็คนที่ชื่อเคโอปัสเนี่ยทูลถามพระองค์ว่า ท่านเป็นแขกเมืองในกรุงเยรูซาเล็มเพียงคนเดียวหรือที่ไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ คือหยุดยืนแล้วก็แบบว่า เพื่อจะถามพระเยซูท่านเป็นแขกเมืองคนเดียวเหรอที่ไม่รู้เรื่องเหตุการณ์ที่มันเยอะขนาดนี้ว่าอะไรนั้นเนี่ยฮะ ไปอยู่ที่ไหนมาครับ คุณไปอยู่ที่ไหนมา ไปอยู่ในอุโมงค์มาแล้วไง ใช่ <laughs> ถูกต้อง สามวันเลยนะ พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่าเหตุการณ์อะไรเหรอ เขาตอบพระองค์ว่าเหตุการณ์เรื่องเยซูชาวนาซาเรตผู้เผยพระวจนะที่มีฤทธิเดชในกิจการและถ้อยคำต่อพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าประชาชน พวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกผู้นำของเรามอบตัวท่านไว้ให้ถูกลงโทษถึงตายและตรึงท่านที่กางเขน เราจะเห็นว่าสองสิ่งนี้มันมันย้อนแย้งกันอยู่ตรงที่ว่าเขาบอกว่าเหตุการณ์เรื่องเยซูนาซาเรตซึ่งเราเชื่อว่าเป็นผู้เผยพระวจนะพวกเราคาดหวังเขาที่จะมาปลดปล่อยเราให้พ้นจาก ความขาดแคลนให้พ้นจากการตกเป็นทาสของอาณาจักรโรมันเพื่อเราจะได้มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่ว่าพระองค์ก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ พระองค์ก็กลับพ่ายแพ้ต่ออาณาจักรโรมันที่พระองค์ควรจะ มีชัยเหนือพวกเขา เราผิดหวังนะครับพูดง่ายๆสองคนเราสองคนนี้กำลังบอกว่าเราผิดหวังเรามันมันผิดจากที่เราคาดไว้มันผิดจากแผนที่เราเคยคิดว่าถ้าพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์เราจะเป็นอะไรกันบ้างเราจะได้มีชีวิตที่ได้อยู่ดีแล้วมีความมั่นคงขนาดไหนพวกเราจะได้อะไรบ้างจากสิ่งเหล่านั้นแต่เวลานี้พระองค์พ่ายแพ้ไปแล้วพระองค์ถูกตรึงตายบนกางเขนไปแล้ว ข้อยี่สิบเอ็ดอธิบายอย่างที่ผมที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับบอกว่าแต่เรามีความหวังว่าท่านอาจจะเป็นผู้นั้นที่มาไถ่ชนชาติอิสราเอลยิ่งไปกว่านั้นวันนี้เป็นวันที่สามแล้วตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น นะครับยิ่งไปกว่านั้นวันนี้เป็นวันที่สามแล้วคือหมายความว่ามันมันดูเหมือนจะไม่มีความหวังอะไรแล้วดูเหมือนว่ามันมันเป็นเรื่องที่ชัดเจนแน่ๆแล้วว่าพระองค์คงไม่สามารถจะทำอะไรอย่างที่พวกเราคาดหวังให้พระองค์เป็นต่อไปแล้ว คือต้องเข้าใจก่อนว่าเหตุการณ์ตรงนี้นะครับคือคนอิสราเอลเนี่ยเขาเขารอคอยมาเนี่ย ประมาณเกือบเกือบหกร้อยปีนะในช่วงที่เขาเองสูญเสียเอกราชไปเมื่อตั้งแต่สมัยตอนที่ครั้งสุดท้ายที่มีเอกราชก็คือปีคศห้าแปดหกนู่นก่อนคศห้าแปดหกนู่นตอนที่อาณาจักรบาบิโลนมาตีเขาแตกหลังจากนั้นเขาไม่ได้ปกครองตนเองอีกเลยมีอาณาจักรนั้นมาปกครองอาณาจักรนี้มาปกครองแล้วเขาก็รอคอยวันเวลาที่พระเจ้าบอกว่าจะมีผู้หนึ่ง มาปลดปล่อยพวกเขาจะมีผู้หนึ่งเป็นบุตรดาวิดเป็นผู้ที่จะมี แสนยานุภาพในการ มีชัยชนะแล้วก็เป็นกษัตริย์เนี่ยเทียบเท่ากษัตริย์ดาวิด น่าจะที่จริงน่าจะยิ่งใหญ่กว่าเพราะกษัตริย์ดาวิดก็เรียกท่านว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเขาก็มีความหวังกันมากเลยว่ายุคของกษัตริย์ดาวิดจะกลับมาใหม่โดยบุตรของดาวิดและพอพระเยซูคริสต์ได้ พระฉายาว่าพระบุตรบุตรของดาวิดเพราะพระองค์ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิดจริงๆ คนอิสราเอลเหล่านั้นก็จึงมีความหวังมากว่าพระองค์จะปลดปล่อยพวกเขาให้พ้นจากอาณาจักรโรมันที่ปกครองพวกเขาอยู่ แต่พี่น้องครับมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเกิดว่า พวกเขาได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากการปกครองของอาณาจักรโรมันให้ให้มีอิสระทางการเมืองให้มีชีวิตที่กินดีอยู่ดีแต่ว่าไม่ได้พ้นจากการปกครองของอาณาจักรแห่งความมืด อาณาจักรของซาตาน มันจะมีประโยชน์อะไรเพราะต่อให้ระบบการเมืองเปลี่ยนแปลงไปกี่ครั้งก็ตามถ้าระบบชีวิตจิตวิญญาณของเขาไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง ก็จะวนลูปมาที่เดิมก็จะวนกลับมาสู่ความพ่ายแพ้ความล้มเหลวอย่าโทษระบบการเมืองอีกต่อไปเลยอย่าโทษว่าใครปกครองฉันฉันจึงเป็นอย่างนี้อีกต่อไปเลยถ้าเราไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากภายในระบบไหนก็ช่วยไม่ได้ เปลี่ยนระบบไหนๆก็ช่วยไม่ได้ถ้าเราไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากภายในพระเยซูคริสต์ทรงเข้าใจสิ่งเหล่านี้ดีพระองค์จึงไม่ได้มาเพียงแค่จะปลดปล่อยคนอิสราเอลในเวลานั้นให้พ้นจากระบบของโรมันแล้วเราจะมี ชีวิตบนโลกที่ดีขึ้นแต่มันจะไม่ได้ช่วยอะไรถ้าจิตวิญญาณของเขายังไม่ได้รับการให้อภัยพ้นโทษบาป เขาก็ยังใช้ทรัพยากรสมมุตินะถ้าเขาเป็นอิสระเขาก็ยังใช้ทรัพยากร ในทางที่ผิดอยู่ดีต่อให้เขาได้ปกครองตัวเองเขาก็จะทำลายกันเองเหมือนที่เขาเคยปกครองตัวเองมาแล้วแล้วก็ล้มเหลวในการปกครองตนเอง พระเจ้าจึงปล่อยให้คนอื่นมาปกครองเขาเพื่อเขาจะได้ทบทวนชีวิตทบทวนเหตุการณ์แต่แน่นอนที่สุดว่าในตอนท้ายเนี่ย ในยุคสุดท้ายเนี่ยพวกเขาจะได้ปกครองตนเองแต่ในเวลานี้พระเจ้าบอกว่ามันจะต้องเริ่มต้นจากภายในจิตใจก่อนและหลังจากนี้เนี่ยการปกครองของพระเจ้าจะมาถึงในด้านทางกายภาพด้วยแต่วันนี้ต้องเริ่มต้นจากด้านวิญญาณภาพก่อน ชีวิตจิตใจก่อนนะพระองค์จึงจำเป็นจะต้องสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อไถ่พวกเขาให้พ้นจากความผิดบาปก่อนหลังจากนั้นไม่ว่าใครจะปกครองเขาก็อยู่ได้อยู่ได้อย่างดีมีสันติสุขมีความเจริญในชีวิตได้โดยไม่ต้องไปคาดหวังหรือฝากชีวิตไว้กับการปกครองของมนุษย์คนหนึ่งคนใดหรือระบบหนึ่งระบบใดด้วยซ้ำไป นะแต่เวลานี้เขายังไม่เข้าใจหรอกครับนะ หลังจากนั้นเขาก็เล่าต่อไปว่าเนี่ยมันเป็นวันที่สามแล้วที่ท่านที่เราคาดหวังว่าจะปลดปล่อยพวกเราทางการเมืองเนี่ยก็ก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วข้อยี่สิบสองบอกว่ามีผู้หญิงคนบางคนนะครับในพวกเราเนี่ยทำให้เราประหลาดใจพวกนางไปที่อุโมงค์เมื่อเวลาเช้ามืดแต่ไม่พบศพของท่านจึงมาเล่าว่าเห็นนิมิตเป็นทูตสวรรค์และทูตสวรรค์นั้นบอกว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ บางคนใน เราจึงไปที่อุโมงค์และพบเหมือนที่ผู้หญิงเหล่านั้นบอกแต่เขาไม่เห็นพระเยซู แล้วยังไงต่อสองคนนี้รู้สึกไงครับตอนนี้ตกลงพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมตกลงเราหวังต่อไปได้ใช่ไหม แต่เราไม่กลัวไม่กล้าเรากลัวที่จะหวังต่อเพราะกลัวว่าเราจะผิดหวังอีกอ่ะมันยังไงดีมันยังไงดีเอาชีวิตยังไงดีเราจะเลิกหวังจากท่านนี้ไปเลยไหมแล้วก็ไปหวังในท่านอื่นหรือเรายังคงหวังในพระเยซูได้ต่อไปเพราะมีหลายคนยืนยันว่าท่านเป็นขึ้นมาจากความตายเอายังไงกับชีวิตดีเราจะฝากความหวังไว้ที่ใครดี พระเยซูเฉลยออกมาครับในข้อยี่สิบห้าพระองค์จึงตรัสกับสองคนนั้นว่าโอ้คนโง่เขลาแล้วก็มีใจเฉื่อยช้าในการเชื่อถ้อยคำซึ่งพวกผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้นั้น คำว่าโง่เขลาในที่นี้นะครับก็เป็นคำที่เขาพูดกันทั่วๆไปในเวลานั้นแหละคือไม่ได้เป็นการด่าว่า ไอ คิว ต่ำแต่เป็นการบอกว่าเป็นเป็นคนที่ คือขยายความข้างหลังเราบอกว่า ไม่ไม่ได้สนใจมากเพียงพอโอ้ท่านน่าเสียดายจังที่ท่านไม่ได้สนใจพระวจนะของพระเจ้ามากเพียงพอที่จะเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ ข้อยี่สิบหกพระเยซูคริสต์ ข้อยี่สิบหกพระคริสต์พระคริสต์นี่ก็หมายถึงคนที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้ที่จะปลดปล่อยพวกเขานะฮะบอกว่าคนที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้ที่จะปลดปล่อยพวกท่านเนี่ยคือพระคริสต์เนี่ยจำเป็นต้องทนทุกข์อย่างนั้น แล้วจึงเข้าในพระสิริของพระองค์ไม่ใช่หรือ พูดง่ายคือว่าจะต้องมี step ที่หนึ่งก่อนก่อนที่จะไปสู่ step ที่เขาต้องการ หรือที่เขา รอคอยก็คือการปลดปล่อย step ที่หนึ่งก็คือพระองค์จะต้องตายก่อนเพื่อจะปลดปล่อยจิตวิญญาณก่อนหลังจากนั้นปลดปล่อยจิตวิญญาณเสร็จปั๊บพระองค์จะเป็นขึ้นมาจากความตายและในวันสุดท้ายพระองค์จะจะมาปลดปล่อย อย่างครบถ้วนอ่ะไม่ใช่เฉพาะปลดปล่อยด้านร่างกายอย่างเดียวแต่ปลดปล่อยที่จิตวิญญาณและหลังจากนั้นวันสุดท้ายเมื่อเราเป็นขึ้นมาจากความตายพร้อมกับพระองค์พระองค์จะปกครองทั้ง เรื่องของวิญญาณภาพและก็กายภาพของเราด้วยนะครับ แล้วพระองค์ก็อธิบายพระคัมภีร์ที่เล็งถึงพระองค์ทุกข้อให้เขาฟังเริ่มต้นตั้งแต่โมเสสคือพระธรรมเล่มแรกตั้งแต่ปฐมกาลอพยพเลวีนิติอะไรมานะและบรรดาผู้เผยพระวจนะทั้งหมดนะครับก็มีตามมาอีกนะถ้าในพระคัมภีร์ที่เราถือกันอยู่เนี่ยในเฉพาะส่วนนั้นก็มีสามสิบเก้าเล่มสามสิบเก้าเล่มเนี่ยนะครับพูดถึงพระเยซูคริสต์เนี่ยทุกเล่ม แล้วก็หลายเล่มเนี่ยพูดอย่างชัดเจนมากขนาดที่เรียกว่าวันหนึ่งพระองค์พระเจ้าจะส่งบุคคลผู้หนึ่งมาตายแทนพวกท่านเพื่อจะปลดปล่อยพวกท่าน แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่แว่นตาอะไรอ่าน คนยิวในเวลานั้นเขาใส่แว่นตาเพียงแค่ความปรารถนาส่วนตัวความปรารถนาที่เป็นแผนการที่อยากจะได้พวกเราจะต้องยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งฉันจะต้องมีกินมีใช้อีกครั้งหนึ่งเหมือนที่สมัยบรรพบุรุษฉันอยู่ในระบบกษัตริย์ดาวิดนั่นนี่โน่นเขามองเพียงแค่ตัวฉันจะได้อะไร ฉันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไรแต่เขาไม่ได้มองไปที่แผนการของพระเจ้าแล้วเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าแล้วแผนการของพระเจ้าที่มีเนี่ยคืออะไรและฉันจะเข้าไปอยู่ในแผนการนี้ได้อย่างไร และถ้าอยู่ในแผนการของพระเจ้านี้เนี่ย มันจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ฉันต้องการมากสักเท่าไหร่ พระเจ้าจึงบอกพระพระเยซูคริสต์จึงต้องอธิบายให้เขาฟังว่าเนี่ยถ้าท่านอ่านพระคัมภีร์อย่างระมัดระวังและไม่ไบแอสไม่มีอคติต่อข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยท่านก็จะยอมรับความจริงว่า พระคริสต์ หรือพระเมสสิยาที่จะมาช่วยพวกท่านเนี่ยจะต้องทนทุกข์ทรมานก่อนเพื่อจะปลดปล่อยพวกท่านยกตัวอย่างเช่นที่ชัดเจนมากที่สุดเลยในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามก็บอกชัดเจนว่าท่านเนี่ยจะแบกบาปของเราไว้บาดแผลของท่านจะทำให้พวกเราหายดีแล้วก็บอกด้วยว่าท่านจะต้อง สิ้นชีวิตเพื่อพวกเราท่านจะเป็นเหมือนแกะที่ถูกนำไปฆ่าเหมือนแกะที่ถูกนำไปฆ่าเหมือนสัตวบูชาที่เคยถวายบูชากันมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันเล็งถึงท่านทั้งนั้นเลยและคุณไปคิดอะไรอยู่คุณคิดแต่เพียงแค่คุณได้รับความผิดคุณได้รับการปลดปล่อยคุณได้มีชีวิตที่ดีขึ้นมีกินมีใช้ในโลกนี้เท่านั้นมันทำให้คุณไม่มองไม่เห็นถึงชีวิตนิรันดร์ที่มันดีกว่าชีวิตบนโลกนี้ ถ้าอ่านอย่างระมัดระวังก็จะพบความจริงนี้พระเยซูคริสต์จึงบอกอย่างนั้นนะครับนะ เท่านั้นเองครับเมื่อมาใกล้หมู่บ้านที่จะไปถึงนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทำทีว่าจะเสด็จเลยไป เขาทั้งสองจึงคะยั้นคะยอพระองค์ว่าเชิญเสด็จเออเชิญท่านมาพักด้วยกันก่อนเถิดเพราะจวน จะค่ำแล้วก็ใกล้หมดวันอยู่แล้ว พระองค์จึงเสด็จเข้าไปพักอยู่กับพวกเขา เพราะในเวลานี้พวกเขาสองคนเนี่ยเริ่มตระหนักแล้วว่าการเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ ใช่ไหมเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจในสิ่งนั้นสิ่งนั้นที่ว่าคือพระคำของพระเจ้าที่พวกเขาได้รับรู้รับฟังและอยากจะฟังต่อ ข้อสามสิบเมื่อประทับ ที่โต๊ะอาหารกับพวกเขาพระองค์ทรงหยิบขนมปังขอพระพรแล้วก็ทรงหักส่งให้เขา เอ๊ะผมอ่านถึงตรงนี้แล้วผมยังงงๆนี่ตกลงตกลงใครเป็นแขกตกลงใครเป็นเจ้าของบ้านกันแน่นี่ ถ้าเขาเป็นเจ้าของถ้าสองคนนั้นเป็นเจ้าของบ้าน ทำไมตอนนี้แขกเสิร์ฟอาหารให้เจ้าของบ้าน <laughs> นะปกติ ปกติ เจ้าของบ้านต้องเสิร์ฟอาหารให้แขกแต่เป็นไปได้ว่าเขานั่งฟังจนกระทั่งเพลินแล้วก็ ลืมเสิร์ฟอาหารให้แขกแล้วแบบผมไม่แน่ใจแต่ผมแค่คิดไปเรื่อยเปื่อยว่าเอ๊ะทำไมทำไมเจ้าของบ้านไม่ดูแลอะไรบางอย่างนะแต่ว่าพระเยซูคริสต์ก็จงใจแหละที่จะเสิร์ฟอาหารให้กับพวกเขาทั้งทั้งที่มันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ แต่การเสิร์ฟอาหารของพระองค์คงจะมีลักษณะบางอย่างที่ทำให้พวกเขาจำพระองค์ได้ขึ้นมาและแน่นอนที่สุดเนี่ยข้อสามสิบเอ็ดนะครับตาของเขาทั้งสองคนก็เปิดออกและเขาก็จำได้ว่าเป็นพระองค์ นะครับเขาจำได้ว่าเป็นพระองค์ปั๊บเขาจึงรู้ว่าโอ้ตะกี้นี้เนี่ยเราก็จดจ่ออยู่กับการฟังถ้อยคำของพระเจ้ามากกว่าเพียงแค่จะไปจดจ่อ จดจ่ออยู่กับเครดิตของคนที่พูดถึงแม้ว่าพระเยซูคริสต์จะมีเครดิตเต็มเปี่ยมก็ตามและสิ่งที่พระองค์พูดพูดถูกทั้งหมดก็ตามแต่ถึงกระนั้นก็ตามพระองค์ก็จะสอนพวกเขาว่าจงจดจ่ออยู่กับพระคำของพระเจ้าไม่ว่าจะได้ยินจากใครก็ตาม นะฮะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับแล้วพระองค์ก็อันตรธานไปจากเขาอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ ผมอ่านแล้วผมอ้าวพระองค์ทำไมไม่อยู่หนุนใจเขาต่อไปล่ะครับทำไมพระองค์ถึงได้อันตรธานไปจากเขาคือถ้าพระองค์อยู่เขาต่อไปเขาก็จะกอดพระองค์อยู่นั่นแหละเขาไม่ได้ไปไหนกันสักทีอ่ะเขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะไปเป็น พระพรให้กับคนอื่น ก่อนหน้านี้นะครับเราก็พบว่าตอนที่ผู้หญิงสองสามคนเนี่ยได้พบกับพระเยซูคริสต์แล้วกอดพระเยซูคริสต์ไว้เนี่ยพระเยซูคริสต์ก็บอกผู้หญิงสองสามคนนั้นว่าปล่อยเราไปเถิดนะให้เราไปหาพระบิดาแล้วก็บอกสาวกของเราว่าจะไปเจอกับพวกกับเราได้ที่ไหนตรงไหนอะไรอีกนะแล้วก็ผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยก็ ละจากพระเยซูคริสต์ไปวิ่งไปบอกข่าวดีกับคนอื่น ถ้าพระเยซูคริสต์อยู่เขาต่อไปเขาก็อยากจะอยู่ตรงนั้นแหละเขาก็จะไม่ออกไปทั่วแผ่นดินโลกที่จะประกาศข่าวดีของพระองค์อันนั้นเป็นสาเหตุที่พระองค์ ไม่อยากจะให้พระวรากายของพระองค์ต้องอยู่บนโลกนี้แล้วพวกพวกสาวกของพระองค์มาวิ่งมากรูกันที่นี่ถ้าสมมติเหตุการณ์นะครับว่าวันนี้พระวรากายของพระเยซูคริสต์ร่างกายของพระองค์อยู่ที่หนึ่งที่ใดในแผ่นดินโลกมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ พวกเราทั้งหลายก็อยากจะวิ่งกรูเข้าไปเราก็อยากจะไปอยู่แต่ที่นั่นอย่างเดียวเราก็จะไม่ไปทั่วโลกเพื่อจะประกาศข่าวประเสริฐเพราะเราคิดว่าที่ไหนพระเยซูคริสต์อยู่ที่นั่นต้องดีที่สุดแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆผมก็อยากไปถ้าเกิดพระเยซูคริสต์อยู่วันนี้จริงๆที่ประเทศไหนผมก็ยอมเสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะไปแหละแต่มันก็จะทำให้ผมสูญเสียโฟกัสในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐในการที่จะนำพระองค์ไปสู่ชีวิตของคนอื่น มันจะไปไม่ทั่วโลก ถ้า พระองค์ปล่อยให้พระวรากายของพระองค์อยู่บนโลกนี้ แต่อย่างไรก็ตามพระองค์ยังคงอยู่นะครับแต่พระองค์อยู่ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ในพวกเราแต่ละคนดังนั้นสถานที่จึงไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นเงื่อนไขในการที่จะทำให้ฤทธิ์อำนาจของพระองค์มีอิทธิพลต่อชีวิตของเราอีกต่อไปนั่นคือความหมายที่พระองค์ต้องอันตรธานไปเพื่อจะบอกเขาว่า เห็นเราหรือไม่เห็นเราฤทธิ์อำนาจของเราก็ไม่ได้น้อยไปกว่าเดิมการสถิตอยู่กับเราที่มีต่อเจ้าก็ไม่ได้น้อยไปกว่าเดิมอย่าพึ่งพาการมองเห็นตัวเราอย่าพึ่งพาการสัมผัสตัวเราได้จึงมีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตต่อไปเพราะอีกไม่นานพวกเจ้าจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่ด้วยสิ่งที่ตามองเห็น ฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้เราจะไม่ปรากฏตัวให้เจ้าเห็นอยู่ตลอดเวลาเพื่อเจ้าจะต้องรู้สึกมั่นใจในสิ่งที่เห็นเท่านั้น เจ้าคิดว่าเจ้าเห็นและจึงมีความมั่นใจหรือเราบอกความจริงกับเจ้าว่าคนที่ไม่ได้เห็นแต่เชื่อเนี่ยก็มีความสุข ข้อสามสิบสองเขาจึงพูดกันว่าใจเรารุ่มร้อนภายในเมื่อพระองค์ตรัสตามทางไม่ใช่หรือและเมื่อทรงอธิบายพระคัมภีร์ให้เราฟังไม่ใช่หรือคำตอบคือใช่ และถึงเวลานี้เขาก็ ตื่นธรรมนะครับเข้าใจแล้วว่าอ๋อพระวจนะของพระเจ้าที่เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เนี่ยจะเป็นจริงเสมอในชีวิตของพวกเขาเขาทั้งสองก็ลุกขึ้นในเวลานั้นแล้วก็กลับไปที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็พบว่าสาวกสิบเอ็ดคนนั้นชุมนุมกันอยู่พร้อมกับ พรรคพวกกำลังพูดกันว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นขึ้นมาแล้วจริงๆและทรงปรากฏแก่ซีโมนสองคนนั้นจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามทางและเรื่องที่เขารู้รู้จักพระเยซูนะครับ โดยการหักขนมปังนั้น นั่นคือสิ่งที่เราพบว่า นะ พระเยซูคริสต์ทรง มาเดินร่วมกับเขาเพื่อจะสอนพระคัมภีร์เขาไม่ใช่มาเดินร่วมกับเขาเพียงเพื่อจะให้เขาสัมผัสร่างกายหรือเห็นตัวตนของพระองค์และเกิดความมั่นใจนะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ในเวลานี้ไม่ว่าจะมีคำพยานจากผู้หญิงเหล่านั้นที่ไปที่อุโมงค์หรือคำพยานจากสาวกคนหนึ่งคนใดก็คงจะไม่ได้เปิดเผยหรือทำให้พวกข้าพระองค์มั่นใจเท่ากับการได้ยินได้ฟังพระดำรัสของพระองค์เองได้ศึกษาพระคำของพระองค์เองซึ่งทำให้เกิดความมั่นใจที่แท้จริงมากกว่าคำพยานของใครใดๆซึ่งทำให้เกิดความตระหนักถึงความจริงและความเที่ยงแท้แห่งพระวจนะของพระองค์ที่พระองค์ได้ตรัสไว้และไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปไหนขอทรงโปรดนำพาที่ข้าพระองค์จะกลับมาหาพระองค์ฟังพระคำของพระองค์รับการเปลี่ยนแปลงจากภายในรับการอภัยโทษบาปจากพระองค์มีชีวิตใหม่อย่างแท้จริงจากภายในแล้วก็รู้ว่าแผนการของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่พวกข้าพระองค์คาดคิดและคาดหวังไว้ อธิษฐานขอสิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของพวกข้าพระองค์ได้เถิดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักพระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรให้น้องทุกท่านในการเข้าสู่ที่ทำงานครับสวัสดีครับ